โอ้โหเดก้า สวัสดีครับ ภารกิจลากรถเกี่ยวครับชายใหญ่ ขับเองเลย จมหนักไหม ฮะ หนักอยู่นะ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ นี่มีแมคโครก็อย่างนี้แหละ ช่วงรถเกี่ยวนี่ลากได้หลายคันเลยแหละ ช่วงหน้าเกี่ยวข้าว ขับเองเลยครับ เสียงอะไรอ่ะชายใหญ่ สายพานแอร์หรือเปล่า เดินขึ้นสบายๆเลย อันนี้เจ้าของรถเกี่ยวมารับเลยนะครับ มารับถึงที่เลย นี่ไม่ต้องเร่งเครื่องครับ เดินขึ้นสบายๆครับ อันนี้บันได สองตัว อยู่บนนั้นแหละต้องลงหรอก <laughs> ไป เอาละครับถึงที่แล้ว โอ้มาไกลเหมือนกันนะเนี่ย จมอยู่ตรงไหนครับ จมอยู่ตรงไหน อ๋อต้องเดินไปเหรอ ไม้ก็ไม่ได้เตรียมมานะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงหน้างานครับรอติดตาม แน่แน่แน่ โอ้เคลิงครับเกะกะ โอ้นั่นไง โอ้ตะแคงเลยเนาะ รถบ่มีน้ำมัน
ไม่ได้เติมไว้พี่
เอ้ยถังเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
ถังเดียวก็พอแล้ว
ใช่ไหม จะขึ้นง่ายไหมล่ะ
เดี๋ยวไปดูอาการก่อน มีสลิงไหมนี่มีใช่ไหม
เขามีโซ่ไว้แล้วพี่
อ๋อนี่ดูดอย่างนี้เลย ปกติมันไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
แต่โม่มีนะ อันนี้ทำเองเหรอ
ทำเองครับ ทำเรียบร้อยดีมาดูดิ
ฮะ ไปสะดวกสบายเลยครับ ปกติทางค่ายน่าจะทำมาให้เลยเนาะ เดี๋ยวไปดูอาการก่อน เอ้ามันก็ไม่มีน้ำเนี่ยพี่
มันหลมหมดเลยครับ
นาลอกหรือเปล่าเนี่ย ดินกระเพื่อม นี่ดูเจ้าของนาเขาแหวกข้าวให้มันเกี่ยวง่ายครับนี่ไม่ต้องเก็บเลยนะครับแบบนี้ สบายเลย วรพจน์
ดินมันก็น่าแข็งนะแต่ดินก็
อาการก็เอียงข้างหนึ่งครับ วรพจน์ มาทุกปีอะโซนนี้วรพจน์อะ
เราจะไปเอาไม้ยังไง ฮะ
สนุกวะโอ้ถ่ายข้าวออกมาแล้ว ชายใหญ่ แสดงหน่อยด้วย เอา แสดงให้มันระทึกระทึกหน่อยอะ ไอตัวนี้เทอร์โบคู่ไหม ใช่ไหมเอ๊ะผมถ่ายไหมวันนั้นน่ะได้ถ่ายไหม
ที่มาถ่ายที่ถนนดำ
ใช่ไหมคันนี้แหละ
ตรงนี้ได้ไหม พี่ลองคุยกัน
โอ้ยระดับชายใหญ่ไม่ต้องรองไม้หรอกมาเลย <laughs> เอาก็มีต้นไม้รองอยู่ครับนู่น ชายใหญ่กำลังจัดการอยู่ อันตรายอยู่นะนี่ ดูลักษณะดินครับเป็นดินสมองอยู่ครับ ต้องวิดน้ำออก ลงมาแล้วครับ
เกี่ยวเขายังไม่ได้เลย วันนั้น
ถ้าถามว่าตุ้มยังไม่ได้เลย
วันนั้นเกี่ยวเขาได้6,000
ครับ
อ่ะ ลงมาอย่างมั่นใจครับ อยากเจอกระต่ายเลยครับ ไม่จมหรอก โอ้สบายเลย เดี๋ยวยืนมุมนู้นลากเลยนะ
จ้ากับตอนลงอะในหน่อยมันบอกก็ไม่บอกเนาะ
ไม่รู้ว่าค่าลากนี่ใครจ่ายนะ เจ้าของรถหรือว่าเจ้าของนา รองก่อนครับเพื่อความปลอดภัย140 14 ตัน ระวังหลังมุดนะชายใหญ่ งานนี้น่าจะกินหมูครับ น่าจะขึ้นสบายๆอยู่ ลองครั้งแรกก็ได้เรื่องเลยนะ
ตัดจ่ายเรื่อยๆถูด้านโน้นแจ้งแจ้งไม่เร็วอ่ะ นู่นเดียว
ต้องลอง ด้วยนะครับ เดี๋ยวจมอีก
คนสูงเลยนะคนเตี้ยอยู่หลังเลย คนเตี้ยรู้ค่านักเด้อ
โอ้เราเอากระสอบไปวินด้วยนะนั่นวินด้วยลากด้วยครับ โอ้ลึกอยู่นะนี่
เอาคนแย่
อันนี้คอยเอาอันนี้กิน เอาลูกปุ๋ยได้ไหม เอาลูกปุ๋ยได้ ได้ครับ
ใหญ่นะเนี่ย
ไปยกไปให้ลุงเพิ่งเอาตัวลูกปุ๋ย
ก็คือเขาจะวินอยู่ข้างหนึ่งครับแล้วก็ ตอนลากเนี่ยก็ต้องใช้ เคียวนะคอยตัดถุงปุ๋ยด้วยนะครับ
เอา ได้ไหมไปได้ไหม เอาหนึ่งสอง
ครับสวัสดีครับ
หนึ่งสอง
เอาละครับเดี๋ยวจะลองลากดูครับ ติดแล้ว เครื่องไม่มีปัญหาครับ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้ยชายใหญ่ โอ้โซ่ เกือบโดนกระจกไหมล่ะ โอ้ สลิงดีกว่าสลิงดีกว่า ดีนะ กระจกไม่แตก ไม่โดน เกือบสิ้นชื่อแล้วชายใหญ่ ต้องเปลี่ยนตำแหน่งลากครับ ต้องมาลากแบบตรงๆเลยนะครับ ไม่ง่ายครับ จมลึกอยู่นะนั่น
มันจะขึ้นแล้วมันขัดไป
ต้องรอสลิงนะครับพี่น้อง เออนี่ ขึ้นเสร็จก็น่าจะ เก็บ ตรงนี้ให้เสร็จนะครับ ถอยแย่ได้อยู่มั้ง เอา เดี๋ยวรอสลิงก่อนพี่น้องไปเอาสลิงไกลมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับเจอกันใหม่ EP 2ครับผม